ครับผมนะครับ รอบเช้านะครับ เฮาก็เอามอไซค์ขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ บางคนสิว่าเอามอไซค์ขึ้นรถก็บอกกันแต่ว่า <laughs> นะครับ พอดีน้องนุ่งลูกหลานนะครับ เพิ่นจะไปเฮ็ดงานอยู่ทางเมืองอุบลนะครับเนาะ ก็เลยได้แก่รถนะครับ ไปส่งเพิ่นนะครับ กับสัมภาระเพิ่นนะครับ เล็กน้อยนะครับ <laughs> นี่ครับ พอเฮาเอาขึ้นแล้ว เฮาก็ตั้งขาคู่เลยพี่น้องครับ เพื่อจะมัดเชือกเนาะครับเนาะ กันรถล้มนะครับ ผมก็สิมัดแฮนด์ด้านหน้าสองข้างนะครับ กดโช้คลงนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ มัดซ้ายและมัดขวาครับผม กันการมันล้มยามมันเข้าโค้งนะครับ ถ้ามัดข้างหนึ่งย้านมันบ่แข็งแรงนะครับเนาะ ก็เลยมัดสองข้างนะครับ แต่ผมสิดึงท้ายอีกรอบหนึ่งครับ จ่องท้ายอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นตายากพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานใหม่นะครับ เก็บสัมภาระอิหยังในบุนี่นะครับ พู้นน่ะ ถ้วยบ่วงกองจอง บ่จักที่นอนนะครับ หมอนมุ้งนะครับ <laughs> ยากวันออกเฮือนใหม่ว่าซั่นนะครับ <laughs> ก็จะลองไปเฮ็ดงานนะครับผม ผมก็มัดมอไซค์แล้วนี่แหละครับ ก็สิไปส่งเพิ่นนะครับ ตอนนี้กำลังมัดข้างหลังอยู่นะครับ มัดด้านหลังนะครับ กันการมันเหวี่ยงยามรถเข้าโค้งนะครับเนาะ มัดให้แน่นนะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยนะครับ ดึงซ้ายดึงขวาคือเก่านะครับ มันตึงนะครับ ก็ดีใจนำน้องนุ่งครับ เพิ่นได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ให้เพิ่นตั้งหลักปักฐานจักคราวก่อนนะครับ ก็สิมีแค่มอเตอร์ไซค์ครับ เครื่องของใช้ที่จำเป็นนะครับ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แล้วก็พัดลมนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งเพิ่นนี่แหละครับ ถ้วยบ่วงกองจองนี่แหละครับ แนวหาอยู่หากิน <laughs> ครับ มัดข้างหลังเรียบร้อย แน่นครับพี่น้อง แน่นดิกๆ เลยนะครับ ว่าถ้ามัดบ่แน่นบ่ได้นะครับ ย้านมันล้มนะครับ เห็นบ่ครับ แนบแน่นพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็โอเคครับผม ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่แวะมาเบิ่งนำ มาเล่นนำนะครับเด้อ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ครับ